นี่คือไฮไลท์ทั้งหมดนะคะที่คุณจะได้ชมในรายการของเราหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปดูช่วงแรกกันก่อนเลย ข่าวนักขายค่ะ สรุปมาให้ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาที่สื่อไหน หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยนะคะ เราย่อยมาให้เป็นข่าวค่ะที่ว่าในรอบหนึ่งสัปดาห์แต่ละบริษัทมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง และก็ต่อกันที่ข้อมูลความรู้เทคนิคในการขายดีๆนะคะ กับอาจารย์สุรชัยโคสิตประวรชัยค่ะ
บริษัทกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด นำโดยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ ประธานกรรมการ เปิดตัวบริการ Delivery ใหม่ กิฟฟรีน หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่งทุกที่ฟรีทั่วไทย เป็นการให้บริการสั่งซื้อสินค้าผ่านหมายเลขสี่หลัก แล้วส่งของถึงมือผู้บริโภค หรือนักธุรกิจ พร้อมเปิดตัวโฆษณาชุดใหม่ โดยมีเจมส์มารับบทเป็นพรีเซนเตอร์สุดฮอต ร่วมโปรโมทบริการในครั้งนี้ด้วยและนับเป็นครั้งแรกของธุรกิจขายตรงในประเทศไทย ที่ให้บริการสั่งซื้อสินค้าผ่านหมายเลขสี่หลัก หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่สั้นกระชับและจดจำง่าย บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในงาน ฉลองครบรอบ สาม ปี ฝ่ายการตลาดและสามัญในแคมเปญ บำนาญไอสบาย เจ็ดแปดเก้า ออมสั้น เจ็ด ปี รับผลประโยชน์เงินคืนทุกปี ยาวถึงอายุ แปดสิบเก้า รับประกันเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มีแผนออมเงินระยะสั้น รองรับอนาคตของคนวัยเกษียณ พร้อมร่วมทำกิจกรรม Ice Bucket นำโดยคุณณพรบุญลาโภ กรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณกิติชุนหชวันวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และผู้บริหาร อี วี พี กว่า สิบ ท่านค่ะ ผู้บริหารอาคาร Empire Tower ร่วมกับกรุงเทพมหานคร Virgin Active และคุณสมโภชเกียรติไกรวัน รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน รวมถึงผู้ประกอบธุรกิจย่านสาทร ผนึกกำลังประชาสัมพันธ์ส่งเสริมโครงการ มหานครสีเขียวของกรุงเทพมหานคร จัด Gift Green ซี บี ดี Synergy Power ในงาน Empire Tower We Run สองพันสิบสี่ with Virgin Active โดยเป็นการระดมนักวิ่งกว่า สี่พัน ชีวิต สร้างปรากฏการณ์วิ่งมาราธอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ครั้งแรกในเมืองไทย เพื่อหารายได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา บริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด รุกจัดงาน ดิไอยราครั้งที่ ห้า ยิ่งใหญ่กระหึ่มไบเทคบางนา ฉลองชัยเชิดชูเกียรติเหล่าขุนพลไอยรา พร้อมเผยโฉม สาม เอ เอ็ม อาร์ ที ที่พิชิตสโมสร สิบ ล้านบาท หวังสร้างแรงใจส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่น ส่งบิ๊กเซอร์ไพรส์ หนังสั้นไอยรา ลุกสร้างอิมเมจ ตอกย้ำความเชื่อมั่น โดยภายในงานมีสมาชิกนักธุรกิจไอยรา ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ตบเท้าเข้าร่วมฉลองชัยกว่า ห้าพัน คน พร้อมชมมินิคอนเสิร์ต นักร้องชื่อดังเจเจตรินอีกด้วยค่ะ
ไปกว่านี้ อยากจะมีใครเหมือนฉันได้เลยเต็มที่